สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำตัวตัดกระเบื้องไร้สายนะครับรุ่น DCC 500 นะครับ ตัวนี้ความสามารถในการตัดอยู่ที่ 5 นิ้วนะครับหรือ 125 มิลนะครับตัวนี้มาพร้อมกับเบียวมอเตอร์นะครับแล้วก็จะเป็น electric brake นะครับเวลากดแล้วจะหยุดทันที พร้อมกับฟังก์ชันดูดนะครับก็จะเป็นตัวท่อดูดฝุ่นปกติเก็บฝุ่นหรือเราจะต่อกับเครื่องดูดฝุ่นไร้สายก็ได้นะครับหรือถ้ามากกว่านั้นเราก็จะมีตัวนี้นะครับระบบบลูทูธสำหรับใช้กับเครื่องดูดฝุ่นไร้สายแบบอัตโนมัตินะครับพอดีเรากดปุ๊บเครื่องก็จะทำงานพอเราหยุดเครื่องก็จะสั่งให้เครื่องดูดฝุ่นหยุดด้วยแต่ถ้าใช้แบบธรรมดาต่อก็ไปเดินปิดเครื่องเอานะครับตัวนี้มาพร้อมกับระบบ LED นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็น Safety Switch นะครับถ้าไม่กด Safety นะครับทั้งซ้ายและขวานะครับกดไปทางไหนก็ได้ ความเร็วรอบตัวนี้อยู่ที่ 8,800 รอบนะครับต่อนาที สามารถตัดได้ทั้งงานแห้งและก็งานน้ำนะครับจะหล่อน้ำก็ได้นะครับก็ซื้ออุปกรณ์เสริมก็จะเป็นขวดน้ำหรือจะต่อสายยางเอาก็ได้นะครับถ้าแบบแห้งก็ต่ออย่างที่บอกนะครับก็จะเป็นตัวถุงเก็บฝุ่นกับต่อกับเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ก็ความสามารถนะครับสามารถปรับระยะสูงต่ำของตัวเครื่องได้นะครับแต่แล้วก็จะมาปรับองศาด้านหน้าเพื่อให้มันเอียงนะครับ 45 ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ